สวัสดีครับคุณผู้ฟังที่รักครับ จตุพรพรหมพันธุ์ได้ออกมาพูดถึงบุคคลสองคนด้วยกัน คุ้นเคยกันดีครับคนแรกคือสุนัยจุลพงศธร แล้วก็อีกคนหนึ่งคืออรรถชัยอนันตเมฆ ในมุมมองที่จตุพรให้ทัศนะเอาไว้ว่าควายเท่านั้นที่เชื่อควายด้วยกัน ไทยโพสต์พาดหัวอย่างนี้นะครับบอกว่า จตุพรโชว์เหนือขยี้หงอกสุนัยตบกระบาลโด่งควายเท่านั้นที่เชื่อควายด้วยกัน เริ่มต้นอย่างนี้นะครับ นายจตุพรพรหมพันธุ์วิทยากรของคณะหลอมรวมประเทศไทย ได้ Facebook Live ประเทศไทยต้องมาก่อนเป็นการตอบโต้นายสุนัยจุลพงศธร ลูกน้องทักษิณชินวัตร กับนายอรรถชัยอนันตเมฆหรือว่าโด่งเพื่อไทย ซึ่งกล่าวหาว่า บุคคลที่ย่อจอจานเนี่ยไปรับงานโจมตีพรรคเพื่อไทยด้วยเงินจำนวนเจ็ดสิบล้านถึงหนึ่งร้อยล้านบาท จตุพรบอกว่าอย่างนี้ครับ บอกว่าการยัดเยียดใส่ร้ายตนเนี่ยล่าสุดมีคลิปสองคลิปจากนายสุนัยและก็นายโด่ง นายสุนัยเนี่ยเป็นกลยุทธ์ของทักษิณและบริวาร หลายคนอาจจะรู้ไม่เท่าทัน แต่ผมเนี่ยหัวใจสลายมานาน จึงรับรู้ แล้วก็เห็นกลยุทธ์ของทักษิณที่ปฏิบัติการหลอกต้มตั้งแต่ดินถึงฟ้าโดยที่ไม่คิดหรือใส่ใจว่าจะเกิดอะไรขึ้น เพียงขอให้ตัวเองเนี่ยได้ประโยชน์เท่านั้นแหละครับ อย่างไรก็ตามเนี่ยนะครับในคลิปล่าสุดเนี่ยนายสุนัยได้สร้างเรื่องช่วงที่ติดคุกและก็โยงไปถึงคนสำคัญว่าไปพบกับนายจตุพรเพื่อเจรจาให้รับภารกิจในการสลายคนเสื้อแดง เรื่องนี้เนี่ยผมอธิบายความอย่างนี้ นายสุนัยเนี่ยเป็นคนขี้ขลาดตาขาว ตอนยึดอำนาจเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด หนีคดีเล็กๆแล้วก็ไปลี้ภัยในสหรัฐอเมริกา แล้วก็ส่งเสียงดังเปิดรายการสุนัยทีวีกับสุนัยแฟนคลับเพื่อโจมตีสถาบันกษัตริย์เป็นหลัก แล้วพอช่วงเลือกตั้งนายกอบจเชียงใหม่ยังใช้กลยุทธ์โจมตีผมแต่ชมทักษิณแล้วเรียกว่าเจ้านาย ช่วงที่ผมติดคุกเนี่ย ผมเลือกไม่ได้หรอกครับว่าจะให้ใครมาเยี่ยมผมได้บ้างผมติดอยู่หนึ่งปีกับอีกสิบห้าวันจนได้รับการปล่อยตัว ผมไม่ได้อภัยโทษแม้แต่วันเดียวนะครับ แล้วก็มาติดอีกครั้งหนึ่งในคดีเดียวกันนี้แหละครับจนได้เป็นนักโทษชั้นดีเมื่อวันที่สามสิบมิถุนายนในปีต่อมา เพราะฉะนั้นเนี่ยผมจึงติดคุกเต็มการลงโทษนะครับผมไม่ได้รับเงื่อนไขอะไรให้ถูกปล่อยตัวออกก่อนกำหนดเลยไม่มีเลย ถ้าคนสำคัญไปเจรจาให้มาสลายเสื้อแดงเนี่ย วิธีการตรวจสอบง่ายๆก็คือว่าผมต้องได้รับการอภัยโทษก่อนออกจากคุกสิครับ แต่ผมไม่ได้อภัยโทษแม้แต่วันเดียวและถ้ามีเงื่อนไขให้ปฏิบัติตามการเจรจาแล้วเนี่ยทำไมต้องมาถูกขังอีกรอบหนึ่งในคดีเดิมด้วยล่ะครับ และนอกจากนี้เนี่ยนะครับยังมีเสื้อแดงกลุ่มไหนและใครบ้างล่ะครับที่ผมไปเจรจาให้สลายขบวนการมีไหมครับ เพราะฉะนั้นใครเนี่ยเดินทางมาพบใครในเรือนจำคงไม่ได้เป็นผมคนเดียวแล้วครับ ส่วนการไปใส่ร้ายกรณีใส่เสื้อเหลืองเนี่ยใครเขาก็ใส่กันไปดูสิครับตระกูลของทักษิณเนี่ยก็ใส่กันทั้งโคตรนั่นแหละครับ แล้วทำไมผมใส่แล้วมันดูเสมือนเป็นปัญหาแล้วก็ถูกโยงว่ารับงานมาสลายเสื้อแดงซึ่งมันก็เกินไป คุณไปถามลูกพี่คุณว่าไง จะเอายังไง อยากล้มก็ล้มมาสิครับ ไม่ใช่มาเล่นสองหน้ากันอย่างนี้ต่อหน้าอย่างหนึ่งลับหลังอย่างหนึ่งยิ่งให้เสื้อแดงเชียงใหม่ในสายเจ๊เนี่ยไปหย่อนคลิปเอาไว้ในรายการสุนัยทีวีแล้วก็สุนัยแฟนคลับ การเล่นอย่างไม่ตรงไปตรงมาเนี่ยนะครับ มันเป็นความขี้ขลาดครับ คนที่คุณไม่ชี้หน้ากล่าวหาก็มีคนไปเยี่ยมในคุกเหมือนกันนะครับ ผมชื่นชมความฉลาดแบบบัดซบของแก๊งนี้มาก คนหนึ่งเบื้องหน้าเสนอหน้ากราบอีกคนหนึ่งก็เล่นบทล้มเพื่อเสนอในอีกตลาดการเมืองหนึ่ง นอกจากนี้ นายสุนัยเนี่ยยังเสนอความเท็จด้วยว่าจตุพรประสานงานหลังยึดอำนาจให้ทหารเนี่ยเอารถไปรับคนหนี รายงานตัวกลับมาประเทศไทย จตุพรบอกว่าอย่างนี้ครับ บอกว่าช่วงยึดอำนาจเนี่ยผมถูกทหารคุมตัวอยู่นะครับ เอาถุงดำคลุมหัวขึ้นเครื่องบินไปกักตัวในค่ายทหารติดกับชายแดนเขมรนั่นแหละครับ หลายคนเนี่ยคิดว่าผมตายแล้ว ทหารก็เลยนัดทีวี เพื่อไปยืนยันว่าผมยังมีชีวิตอยู่ และพลเอกไพบูลย์คุ้มฉายาก็ขอคุยเป็นการส่วนตัวแล้วก็ปรึกษาถึงกรณีผู้หลบหนีที่ไม่มารายงานตัวตามคำสั่งของคอสอช. ผมก็เลยแนะนำให้ประกาศรายงานตัวใหม่เลิกฉบับเก่าไปซะ พวกเขาก็ไม่ต้องหนี เมื่อกลับไทยก็เอารถไปรับที่ชายแดนเขมรเอาไปกักตัวสักสามวันเจ็ดวันไม่ต้องติดคุกหรอกครับแล้วก็ปล่อยตัวไปเรื่องมันก็มีอยู่แค่นี้แหละครับ แล้วก็มีผู้หลบหนีเนี่ยมารายงานตัวก็ได้อยู่ในไทยไม่ต้องหลบหนีไปลำบากหรือไปไกลกว่า สองหมื่น ไมล์ถึงสหรัฐอเมริกาอย่างกรณีของนายสุนัย ส่วนกรณีที่โด่งอรรถชัย มีการกล่าวหานะครับว่ามีบุคคลคนหนึ่งอักษรย่อจอจานเนี่ย ไปรับเงินมาในระดับเจ็ดสิบล้านถึงหนึ่งร้อยล้านบาทเพื่อโจมตีทักษิณชินวัตรและไม่ให้เลือกพรรคเพื่อไทย จตุพรอธิบายความอย่างนี้ครับ บอกว่าช่วงต่อสู้เสื้อแดงเนี่ยนะครับ ผมไม่เคยเห็นดาราชื่อโด่งในสมรภูมิเสื้อแดงเลยนะครับ แต่เมื่อมาพูดสาธารณะเนี่ยเหมือนกับรู้ทุกเรื่อง รู้ทุกอย่างอยู่ทุกสถานการณ์ ซึ่งไม่ได้เป็นความจริงอะไรเลย ดังนั้นการพูดความจริงถ้าไม่จริงใจเนี่ยมันก็จะไม่เนียนนะครับ ขาดความน่าเชื่อถือนอกจากพวกควายเท่านั้นแหละครับที่ต้องเชื่อควายด้วยกัน ช่วงที่นายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะ ยุบสภาได้สามวัน ศาลสั่งถอนประกันผม ผมก็เลยต้องเข้าคุกอีก ช่วงจะมีรับสมัครเลือกตั้งปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ นั่นแหละครับ ก็มาเสนอกับผม ไม่ให้ลงสสทั้งที่ความหวังของผมก็คือจะออกจากคุกได้คือต้องเป็นสสเท่านั้น แต่เขาก็บอกว่าให้เอาเมียมาลงได้หรือไม่ ซึ่งเป็นการพูดแบบไม่รู้ตัวผมเลย ไม่รู้จักผมเลย เพราะว่าการต่อสู้เนี่ยผมจะไม่เอาครอบครัวเข้ามาเกี่ยวข้องอย่างเด็ดขาด รวมทั้งท่ามกลางที่ยากลำบากเนี่ยผมยังโดนทักษิณทรยศหักหลังตลอดทาง แต่ผมก็กล้ำกลืนนะครับ แม้ว่าตอนที่ออกพรบสุดซอยใจผมเนี่ยไปแล้วนะครับ แต่ยังไปต่อสู้ต่อที่ถนนอักษะเมื่อถูกยึดอำนาจเนี่ยยังวิพากษ์วิจารณ์พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาอีก ถ้าหากว่าผมต้องการแสวงหาประโยชน์ ผมจะทำอย่างนี้ทำไมล่ะครับ และจะไปเสี่ยงชีวิตในการต่อสู้ทำไมล่ะครับ จตุพรบอกว่าอย่างนี้ครับ บอกว่าโด่งครับ โด่งระบุชื่อมาเลยดีกว่าครับ ว่าใครเป็นคนจ้าง ใครเป็นคนจ่าย โด่งอย่ามาโจมตีลอยๆแบบเอาชื่อย่ออักษรจอจานแล้วก็ใช้ตรรกะชั่วๆที่มีคนจ้างเงิน ซึ่งก็ไม่รู้ว่าจ้างแล้วมันจะได้อะไรเนี่ยนะครับ แม้ว่าจะใช้ตรรกะเหลือเชื่อไม่สมเหตุผลความเป็นจริงมายัดเยียดใส่ร้ายแล้ว ถ้าเป็นผมไปรับเงินมาเจ็ดสิบล้านหนึ่งร้อยล้านก็ขอให้ชิบหายวายวอดนะครับอย่าได้มีความเจริญเลยครับแล้วก็ไม่ต้องตายดีด้วยถึงอย่างนั้นเนี่ยในสังคมควายก็ยังมีควายที่พร้อมจะเชื่ออยู่ดีนั่นแหละครับ อีกอย่างนึงคือจอจานเนี่ยอาจจะเป็นชื่อเจ๋งดอกจิกก็ได้นะครับ เจ๋งดอกจิกเนี่ยมาลาผมเมื่อสามเดือนที่แล้ว แล้วก็เก็บข้าวเก็บของในห้องที่สถานีหมดเจอกันครั้งสุดท้ายที่ศาลในคดีก่อการร้าย เพราะฉะนั้นเขาจะทำอะไรก็เป็นเรื่องของเขาผมไม่เกี่ยว และผมไม่มีสิทธิ์ไปบังคับใครได้หรอกครับแต่ในโด่งเนี่ยนำเอาสองเรื่องมาอธิบายแล้วก็ผูกติดกันเพื่อให้คนเข้าใจผิดและก็หลงเชื่อผิดๆโด่งฟังไว้นะครับ สถานีพีซทีวีเนี่ยมีหนี้เต็มไปหมดนั่นแหละครับ ทั้งค่าไฟค่ารถพนักงานเหลือแค่สี่คนเท่านั้นแหละครับสปอนเซอร์เนี่ยก็หายวับไปเลยถ้ามีเงินสักเจ็ดสิบล้านหนึ่งร้อยล้านจะค้างค่าไฟเดือนละประมาณ ห้าหมื่น กว่าบาท นี่ก็ชนกันสามเดือนแล้วนะครับจะค้างทำไมล่ะครับ ยิ่งตอนชุมนุมเสื้อแดงเนี่ยผมยังไม่เกี่ยวข้องกับเงินเลยนะครับเพราะฉะนั้นตรรกะเฮงซวยที่ใส่ร้ายว่ารับเงินอีกฝ่ายหนึ่งถ้าเป็นฝ่ายพลเอกประยุทธ์มาโจมตีทักษิณไม่เลือกเพื่อไทยแต่ไปเลือกพรรคฝ่ายประชาธิปไตยมันบ้าไปแล้ว และถ้าผมคิดที่จะหาประโยชน์เนี่ย ผมจะเสียงดังกับเพื่อไทย ผมจะเสียงดังกับทักษิณได้ยังไงล่ะครับ ผมต้องถูกถลกหนังหมดแล้วนะครับ อีกอย่างหนึ่งที่ผมบอกเนี่ย ผมไม่อยากทำสงคราม แต่ผมไม่ได้กลัวเลยนะครับ เพราะฉะนั้นข้อกล่าวหานี้เนี่ยมันเฮงซวยครับ ถ้าวางเกมกลยุทธ์แบบนี้เนี่ย เอาความเท็จมาใส่ร้ายกัน แล้วก็ใช้วิธีสามานจะเอาอะไรมาชนะผมล่ะครับ อยากจะทำสงครามหรือเปล่าล่ะครับ ผมสามารถวิจารณ์ได้เป็นปีนะครับ ยังมีเวลาเหลืออีกเยอะครับ